เราไม่ได้จับบริจาคโลงศพมานานแล้วเนี่ยแถวนี้มีที่บริจาคโลงศพไหมเนี่ย
วัดเหรอ ตอนนี้เราอยู่ไหนนะ
เขามาทำอะไรกันเนี่ย
ชะอำใช่ไหม
ใช่ชะอำ แวะกินข้าวกันอยู่ข้าวมาแล้ว
บริจาคโลงศพเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอดูก่อนไอ้อะร้านหีบศพที่หัวหิน เดี๋ยวลองโทรดูแล้วกันเนาะฮัลโหลค่ะพอดีอยากจะสั่งโลงศพอะค่ะ สองโลงอย่างเงี้ยค่ะ เอามาส่งที่วัดได้ไหมอะ แนะนำวัดไหมคะวัดไหนดี วัดอะไรนะคะ วัดห้วยทรายใต้ วัดห้วยทรายใต้
โอเค
โอเคได้ค่ะนานไหมอะคะ
ดูก่อน
มาส่ง อ๋อ30 ถึง 40 นาทีนะคะ โอเค โอเค ได้ค่ะ งั้นสั่งสองอันนะคะ แล้วก็รอที่วัดค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่เอง
ได้แล้วเรียบร้อย
โอเควัดห้วยทรายใต้พิกัดไปเลย
เขาบอกจะเขามาส่งด้วย
โอเคโอเคโอเค
เออก็ดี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 
เท่าไหร่
ก็ หนึ่งหลังเขาเรียกหนึ่งหลังไหม
อ่า
หนึ่งหลังเนี่ย อยู่ที่ราคา2,500สองหลังคือ5,000ก็เดี๋ยวเขาจะมาส่งให้ที่วัดเลย แล้วก็เดี๋ยวเราไปถวาย
โอเค ได้เดี๋ยวเราไปรอกันที่วัด
เนาะ เออโอเคโอเคไปกินข้าวกันดีกว่า
กินข้าวก่อน
ค่ะ ตอนนี้ลงศพมาถึงแล้วนะคะ ก็ประมาณ30 นาทีเขาก็มาส่ง เดี๋ยวเราจะยกโลงศพเนี่ยขึ้นไปถวายพระข้างบนนะคะ ไปเนี่ยเดี๋ยวก็ช่วยกัน ได้ไหมอ้วน
ครับผม
ได้ไหม
โอเค ตรงไหนนะขึ้นไปตรงไหนเลย
ชั้นสองเลยครับ เดินตรงไปซ้ายมือมีบันไดขึ้นชั้นสองครับ
พอดีมาแถวนี้พอดีนะคะ ก็เลยอยากทำบุญโลงศพ ก็เลยได้แล้วเนี่ยดั่งใจคิดเลย ก็คือโทรไป30 นาทีอ่ะเขาก็เอาโลงศพมาส่งเลย เนี่ย เดี๋ยวพระท่าน <laughs> ช่วยถือขึ้นไป เดี๋ยวต้องไปถวายข้างบน
เรียบร้อยแล้วฮะยกขึ้นมาข้างบนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทำพิธีถวายโลงศพเพื่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะครับผม อ๋อไหว้พระเหรอหลวงพ่อให้ไหว้พระเรื่องไง
เดี๋ยวเราต้องจุดธูปเทียน
โยมชอบคิดให้ใครก็เลยถึงเลยชื่อเลยนามนะ อิทังโน สวาขาโต
สวาขาโตภควตา
สุปสโนสุโข อัพยายัตยากาโยปัจวิงปสิสติสินโทนะสิงสิงภาริงหารัง นี่ครับ โนก็ เคาะเดือนเคาะไม่เคาะและเคาะกับคนจุดกับคุณนะขอให้โชคและขนาดเนอ
ดู
วาริวหาปุราปาริปุเรของคนเจ้าบ่เฮือไปที่ไหนให้อยู่กับเนื้อกับตัวกับหัวกับเจ้ากับจอมตรงนี้ไปหน้าใครขาดพยาธิเจ็บแน่ก็คือถอนออกเก็บนอกก็คือถอนในหิ้งอยู่เราสวิตอยู่ที่มีสุขอายุวันโนสุขังพลังพุทธังมัด เคาะเอาเคาะกี่คงเครื่องที่มาให้ย้อน กบไปภายไหลไปหน้าไป มิตรสหาย
ตอนนี้ก็บริจาคโลงศพเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็เอามาตั้งเป็นที่เป็นคลังเก็บโลงศพ คือถ้าใครอยากจะมาอยากจะบริจาคโลงศพนะคะ ก็มาได้ที่วัดห้วยทรายใต้นะคะ ที่ชะอำหัวหินนะคะ ก็คือมาบริจาคได้เลยที่นี่เขาก็รับบริจาคหมดเลยนะคะ
ก็สะดวกดีนะก็โทรสั่งที่
ค่ะ ใช่ที่ร้านค่ะใช่ร้านรับ
ร้านขายโลงเนาะเขาก็มาส่งให้
เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะคะ ว่าชื่อร้านอะไรแล้วก็ทักไปเลยทักไปได้เลย แล้วก็เดี๋ยวเขาจะขับรถมาส่งให้ที่วัดนะคะ1โรงเนี่ยราคา 2,500 บาท2โรงก็ 5,000 บาทค่ะ แล้วเขาก็จะมาส่งให้ถึงที่แล้วเราก็ยกขึ้นไปถวายพระได้เลยพอถวายเสร็จแล้วเนี่ยเราก็อยากยกลงมาเก็บไว้ที่ อยู่ที่ตรงโลงศพเนี่ยค่ะ เราก็จะบริจาคให้กับคนที่เขาไม่มีเนาะแบบว่าแบบเสียชีวิตแล้วไม่มีโลงศพเนี่ยเขาก็จะเอาตรงเนี้ยไปทำพิธีให้
มีเรื่องลึกลับ
หรอ
เกิดขึ้น
อะไรอะอะไรเมาส์
นะก่อนมานี่ตากล้องเราทำ
อ๋อทำของหายคือน้องบอกว่าน้องอะค้นดีแล้วค้นเท่าไหร่ก็ค้นไม่เจอเขาก็บอกว่าคงลืมไว้ที่ห้องอะไรอย่างเงี้ย
อะแดปเตอร์ไมค์หายนะฮะ
เออสรุปแล้วเมื่อกี้เนี่ยจะบอกให้น้องเนี่ยแบบจะเอา
ถวายหลังจากถวายเรียบร้อยแล้ว
หลังจากถวายเรียบร้อยแล้วแล้วก็
ทำพิธีเรียบร้อยแล้ว
จะเอาตังค์เนี่ยไปใส่ซองใช่ไหมคะแล้วก็เขาน้องเขาก็ค้นกระเป๋าไงแล้วคนเราก็เจอของที่น้องเขาทำหายตลกมากเลยอะ
ทั้งที่กระเป๋าใบเนี้ยเทออกมาจนหมดแล้วรื้อจนเกลี้ยงแล้วก็ไม่มี
ใช่ใช่ใช่เขาหาแล้วนะรอบนึง มหัศจรรย์
<laughs> เอาสิเอาสิเอากับเขาสิ
เออ ตกใจนิดหน่อย
เนาะ โอเค วันนี้ก็อิ่มบุญเนาะ
ใช่อิ่มบุญค่ะ
เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ
ไป
ว่าเราไปดูอะไรไปลุยอะไรเดี๋ยวไปดูกันเนาะ
ใช่ไปบ๊ายบาย